Go, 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 go.
เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักวันนี้นะครับ ว่าน้ำหนักผมอยู่ที่เท่าไหร่ มาดูกันนะครับ กินไปหนักหน่วงมาครับเมื่อวาน น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ตอนเย็นเราจะไปคาร์ดิโอกันนะฮะ อ่ะ โอเคครับ ถือว่าขึ้นมาพอสมควร แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะรีบรีบลดน้ำหนักนะครับ นี่ครับ เช้านี้นะครับ ก็แวะซื้อไข่นะครับ เราจะกลับมากินกินคีนนะครับ ก็ช่วงนี้กินไปเยอะนะฮะ ใช้ตังค์เยอะ เราจะประหยัดนิดนึงนะฮะ หนักเลยครับ ช่วงนี้ทั้งบุฟเฟ่ทั้งนู่นทั้งนี่นะฮะ นี่ครับ ก็มากินไข่ต้ม เหมือนเดิม โอเคครับ นี่ครับ สำหรับมื้อเช้านะครับ วันนี้นะครับ ก็มี เนี่ย หุงข้าวไม่ทันนะครับ เลยไปซื้อข้าวสวยมาหนึ่งถุง แล้วก็มีไข่ต้มนะครับ วันนี้ซื้อไข่มา แล้วก็มีน้ำปลาร้านะครับถุงหนึ่งนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะรีบมาทานข้าวเช้านะครับ วันนี้มีประชุม ไปครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
ผมบอกผมไม่พัฒนาผมพัฒนาใหม่
วันนี้มีข้าวกะเพราเป็ดนะครับ แล้วก็ไข่ต้มหกฟองครับ มื้อกลางวันวันนี้ นี่
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel Heart erase. So catch me if I fall.
นี่ครับก็เป็นขนมรอบบ่ายนะครับ มีถั่วแระญี่ปุ่น แล้วก็อันนี้นะครับเครปโรลฝอยทอง เอ่อที่เราเลือกกินอันนี้นะครับ ก็ยังตัดของหวานไม่ได้ นะครับ พอดีสั่งเซเว่นนะครับก็เลยฝากฝากสั่งมาด้วยนะครับ ในส่วนของเครปโรลฝอยทองครับ ตรงนี้แคลอรี่ไม่เยอะ สองร้อยสิบสาม แคลอรี่เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวนั่งทำงานด้วยแล้วก็ทานขนมไปด้วยนะครับ
โอเคครับเอาใหม่เมื่อกี้ลืมเปิด อี เอ เอส กันสั่นกลางคืนนะครับเดี๋ยวภาพมันจะดูแบบ เอ่อชวนอ้วกนิดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับมาพูดถึงการออกกำลังกายคาร์ดิโอวันนี้นะครับวันนี้วิ่งไปทั้งหมดหกรอบนะครับแล้วก็เฉลี่ยนะครับเดินเดินนะครับอยู่ประมาณที่สองรอบนะครับกินระยะเวลาไปก็เกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับมีการ อ่าลุกนั่งนะครับสควอตนั่นเองนะครับในช่วงก่อนที่จะวิ่งนะครับประมาณห้าเซตนะครับเซตละยี่สิบครั้ง นะครับก็อยู่ที่ประมาณสักสิบนาทีได้ นะครับก็ ถ้าถามว่าความรู้สึกหลังจากที่ผมหายจากโควิดนะครับครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่เป็นโควิดแล้ว เอ่อมีความรู้สึกนะครับความรู้สึกว่าเหนื่อยเร็วกว่าเดิมสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อืมก็ใกล้ๆใกล้ๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรู้สึกว่าเหนื่อยเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับสมรรถนะในการออกกำลังกายนะครับความอึดนะครับลดน้อยลงนิดๆหน่อยๆ นะครับแต่ว่าเพราะว่าผมหยุดออกกำลังกายออกวิ่งเนี่ย มาเป็นหลายอาทิตย์หรือเปล่านะครับออกบ้างประปรายนะครับในการวิ่ง นะครับไม่ได้ออกบ่อยเนาะนะครับช่วงนี้งานมันเยอะนะครับจะสังเกตเห็นว่าผมไปเข้าค่ายลูกเสือพานักศึกษาไปอบรมพาชาวบ้านไปอบรมอีกนะครับไปหลายๆที่เลยบางครั้งเราก็ไม่ไหวนะครับที่จะกลับมาออกกำลังกายนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองออกกำลังกายนะครับวิ่งสัก สี่ห้า วันก่อนแล้วลองดูนะครับว่าจะเป็นเหมือนเดิมไหมหรืออาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับกลับกลายเป็นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสมรรถนะที่ลดลงผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเราไม่ได้ออกมานานหรือว่าเราเป็นโควิดนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้กลับบ้านแล้วสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปตัดวิดีโอต่อครับไปแล้วครับสวัสดีครับเพื่อน